มาเลย
แซ่บ
แซ่บแซ่บ ยอด
ยอด
กินไม่เป็น
บ่แซ่บไปเว้าสิเว้าแบบใดวะ คันบ่แซ่บเนาะ
อร่อยจริงๆ
ปิ่นว่าอีหลีได้แซ่บได้ปิ่นเด้
ปิ่นกินบ่แม่เนี่ย กินเลยจะมักว่านั้น
เอ้า ทุกคนมากินนำกันเด้อ อันนี้ก็คือ คำนี้ก็คือจะมอบให้
คำนี้มอบ
คำนี้ขอมอบให้ FC จ้า เดี๋ยวเฮาจะกินเพื่อทุกคนเลย บ่เค็มเลยทุกคน
บ่เค็ม
สวัสดีทุกคน วันนี้ก็อยู่ในช่องสาวคำม่วนเมืองลาวคนเก่าคนเดิมแล้วทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮาก็อยู่ที่เฮือนครัวนั่นเอง นี่ ก็เฮาก็ได้ต่อจากคลิปที่เฮาไปเดินตลาดนะทุกคน กะเฮาก็จะไปซื้อหมากส้มหั้นแหละ นี่ แล้วเฮาก็ได้แล้วหมากส้ม แทน ก็จะเป็นหมากเกี้ยงนั่นเองเนาะทุกคน ก็มาเป็นหมากเกี้ยงใหญ่ประมาณนี้ เฮาก็ซื้อมาสองหน่วยเนาะ นี่ เฮาก็น่าจะเฮ็ดประเภทแบบตำ ประเภทซั่วประมาณนี้นะทุกคน ก็คือเลื่อนเฟซไปเห็นทางไหนก็เห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดแบบตำหมากนาวประมาณนี้นะทุกคน แบบ เฮ้ย บ่แล้วกะจะกิน เฮ้ย เฮาก็เลยซื้อมาซะแน่ ก็บ่ได้กินโดนนะทุกคน กะเฮาก็ได้สิตำไปสู่เอื้อยกินเนาะ นี่สองคนอยู่พู้น เขากำลังนั่งลมเดียวประมาณนี้ทุกคน นั่งเลาะนั่งซักพื้นซักแผ่นเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะมาเฮ็ดเมนูตำหมากเกี้ยงนั่นเองทุกคน นี่ เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนหมากกินก่อน แต่เทื่อก็จะได้กินหมากขาม หมากกะทันประมาณนี้เนาะ กะอันนี้ก็ยังบ่ได้กินเนาะ ยังบ่ฮอดยามมันนี่ แต่นี่ก็ถึงยามมาแล้วที่เฮาจะได้มาชิมหมากเกี้ยงนั่นเองทุกคน ก็เป็นคนมักกินส้มเนาะ กินส้มโคตรเก่งเลยทุกคน กินส้มโคตรเก่งตั้งแต่ยังน้อยเลย คือมักกินส้มประมาณนี้นะ ไป เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือการตำหมากเกี้ยงกันจ้า ติ๊ง ทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือการตำหมากเกี้ยงของเฮากันจ้า นี่ อันนี้ก็จะเป็นหมากเกี้ยงเนาะที่เฮาแกะได้เมื่อกี้นี้ แล้วเฮาก็ชิมเบิ่งแล้วก็คือบ่ส้มเนาะ ก็เป็นหมากเกี้ยงหวานๆนะทุกคน กับแม่ค้าว่าส้มๆ แล้วเฮามาชิมมันก็คือบ่ส้มนะทุกคน ไป เดี๋ยวเฮาจะลงมือการตำ นี่ก็ใส่กระเทียม มะเขือ นี่ แล้วก็ผงนัว แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลถอกลงไป แล้วก็ตำเนาะทุกคน บัดนี้ นี่ แล้วเราก็จะตำให้มันเข้ากัน นี่ ร้อยทุกคน แล้วเฮาก็จะใส่น้ำปลาลงไปเนาะ การตำ มะเกี้ยงของเฮาก็เฮ็ดง่ายๆทุกคนบ่ได้ยากเลยก็ ปรุงแบบสไตล์บ้านๆประมาณนี้นะทุกคน นี่ แล้วก็น้ำปลาร้า ปลาแดกเข้าลงไป แล้วก็คนให้มันเข้ากัน เดี๋ยวเราจะมาซิมน้ำมึงเนาะว่าจะแซ่บหรือบ่ เมื่อกี้เราก็ซิมมึงแล้วนะทุกคน ก็คือผ่านเนาะ รสชาติใส่ได้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ มะเกี้ยงลงไปนะทุกคน แล้วเราก็จะใส่มะเกี้ยงที่เราปอกไว้นี้ลงไป เดี๋ยวเอาอันนี้เอาขี้เหนียวก่อนแป๊บนึง นี่ จุ่ม นี่ ดึบว้ายตกแล้วหน่อยนึงเนี่ยมันดอกว่าเป็นอย่าง นี่แล้วเราก็จะคนให้มันเข้ากันนะทุกคน แล้วเราก็คนให้มันเข้ากัน เป็นประมาณนี้เนาะ การยำ เราก็ปรุงน้ำให้มันออกใน ประมาณที่เราต้องการนะว่ารสชาติตอนนี้แซ่บแล้วเราก็จะ เอาหมักเกี้ยงลงไปยั่วให้มันเข้ากัน แต่เสียดายเนาะยังขาดอย่างหนึ่งก็คือหัวหอมแดงนะทุกคน ถ้าใส่หัวหอมแดงลงไปเนี่ยก็คือ แซ่บสุดยอดเลยทุกคน แต่ก็บ่เป็นอย่างเนาะ เราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปเนาะ นี่ ชึบ ใส่ข้าวคั่วลงไป ขาดข้าวคั่วบ่ได้นะทุกคน ถ้าใส่ลงไปก็คือหอมยาวเลย <laughs> หอมยาว นี่แล้วก็คนให้มันเข้ากัน โคเลโคเลโคเล ยวกยวกให้มันเข้ากันเนาะ ก็จะออกเป็นประมาณนี้นะทุกคน ไปเดี๋ยวจะตักใส่จานก่อนแป๊บหน้าตาของเฮากะเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
นี่
นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะกะเหือไหลไข่ย้อยนะทุกคน หน้าก็มันจะหมดเลยนี่ <laughs> แค่นั้น เป็นประมาณนี้นะทุกคน <laughs> ไปกินน้ำกันไปกันจ้าทุกคน
แดน
นี่หน้าตา ของ ตำหมักเกี้ยงของเฮาเนาะ พูด ค่ะเดี๋ยวนั่งเต็มเลยอยู่ทางนี้ แค่นั้น จะยิงเสียงออกยิงเสียงไอทุกคนทางนี้ ไอแฮมไอแฮมอยู่ แค่นั้น มันไผ
สบายดีแบบมัน
ซื้อยัง
สบายดีบ่ได้ไหม ขี้เลย
สายตาพิฆาตอย่ามาว่าน้ำละ
เออ
จะเครียดไป จะเครียดไผ
ฮุบเลยสูงค่ะ
มันเครียดมันอันนั้นมันอายแบบ
อ๋ออายบ่อันนี้อายวะ
มันก็อายแล้วมันเอาหน้าตาเขียวใส่กบเกลื่อน
อ๋อ
เพื่อนยังเบิ่ง อันที่เลือกผู้บ่าว
เลือกกูบ้า
นี่
ว้าวน่ากินจังเลย
เฮ้ย
เอาเป็นรีวิวเป็น
รีวิวเป็น
ว้าว
มาชิม
มานะแม่ลูกเอ้เพื่อ
มาชิมเบิ่งมาชิมเบิ่งมาชิมเบิ่งนี่จะแซ่บหรือบ่เนาะ อ้าวชิมเบิ่งไอ้ป้อมเป็นจังไดรสชาติ
อร่อยอร่อย
ยังไม่ได้ชิมซ้ำ
ไอ้ที่ก็ได้
รสชาติเป็นยังไง
แซ่บเว้ยแซ่บอ่ะ
แม่นเข้มบ่จ๊ะ
อร่อยอร่อย
แม่นเข้มบ่จ๊ะอันนี้ก็จักเป็นพี่สางอันนี้ก็ได้หน้าเขียวหน้าเหลืองอยู่
มามามา
เห็ดคำใหญ่ๆเนาะเห็ดคำใหญ่ๆนะ
ให้คำใหญ่ๆให้คำใหญ่ๆปิ่นกินมั้งไหมเอ้ยต่ำแซ่บเลย
อืม อืมไอ้ป้าตำแซ่บเลยนะ
ซิมโนซิมโนซิมโน
อ๋อ
โอ้
อืม
เลือกปิ่นนะ
แล้วให้ซิมกับบ่ซิม ตรงนู้นทางนี้แซ่บบ่
คำใหญ่ๆเด้อ
อืม
แซ่บ เยี่ยหัวยามเลย
เดี๋ยวเรามาซิมเบิ่งฝีมือของ
อืม
ตามือคือยัง
เราเนาะแบบตำรุ่นบ่ได้ซิมอะไรตำแบบยกๆๆแล้วก็มาเลยอ๋อ
เออ
บ่ซิมมันบ่ปิ่นแซ่บเลย
วันยังเล็กน้อยเลย
อ้าวเดี๋ยวเราจะมาซิมเบิ่งนะทุกคน แทน แทนว่ะ
แทนแทนแทน มา
นี่ทุกคน
ปอนปอนนี่อ่ะ
เดี๋ยวจะมาซิมเบิ่งนะ
เยี่ยหัว
เบิ่งแต่สีกระหูแล้วนะนี่สวยงามสีสันงามแต่แท้นี่กินกระแซบนี่ค่ะ
ช่วย เยี่ยหัวเลย
แซ่บ
แซ่บแซ่บ ยอด
ยอด
กินไม่เป็น
บ่แซ่บไปว่าสิเว้าแบบไหนวะคันบ่แซ่บเนาะ มา
อร่อยจร
ปิ่นไว้หรือิได้แซ่บได้ปิ่นไหม
งๆ เป็นกินบ้างแม่เนี่ย กินเลยจะมักว่านั้น
เอ้าทุกคนมากินน้ำกันเด้อ อันนี้ก็คือคำนี้ก็คือจะมอบให้
อันนี้
คำนี้มอบ
คำนี้ขอมอบให้
ให้เหรอ
FC จ้าเดี๋ยวเราจะกินเพื่อทุกคนเลย
เค็มเนาะ
บ่เค็มเลยทุกคน
เค็ม บุเค็มเนาะ
แม่ แม่เฮาเว้านี่ให้เป็นโป้
อันนี้ก็คือเมาความเค็มเนาะอันนี้ก็คือเมาความเค็ม
ไก่ยากเลย
เค็มหลายพอจนหัวทุกคน บอก เฮาแบบปรุงแบบรุ่นบ่ได้ชิมเลยนะ
ปรุงดีแล้วพอดีแล้ว เพราะว่าเฮาอัน น้ำมันจะเข้มๆนะเพื่อกินกับอันนี้นะมันคือกบเกลือน
เออ
เพราะว่านะเพื่อน้ำมะเกียงเป้
พอดีว่ะ
เขาย่ำน้ำมะเยังก็ละลายออกมาปุ่นกับน้ำเค็มนี่ก็แซ่บแล้ว
แม่ แซ่บแซ่บทุกคน
เอาบ่วงมา
ปิ่นลองชิมมือชิมเอื้อนในคำหนึ่งไว้
ที่ไม่เอื้อยไม่ลูกไปไปไป
ไว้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 ละไว้ละ
ไม่ได้เอา
ไว้ไว้ หมดไว้อีกละคำแพง
ยังไม่เด้ง
นี่ทุกคนมากินน้ำกันจ้า
อันนี้บิน เออ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อสร้างสรรค์อ่ะ ก็ยิ่งจะเสียงหัวอยู่ในตูบนี่ <laughs> เข้าไปตำส้มทางหลังกันอ่ะ อันนี้ก็บอกกินน้ำเลยทางหลังนี่ก็ได้ แห่เล็กกระปู
แซ่บแซ่บโพด
แซ่บโพด เอาเป็นตาน้อยใจ อ้าวมากินกันทุกคน
สิได้ผู้ผิดอ่ะ น่ะ
เวลาคุยเยอะ
เขาใส่มะเขือสีหน่อย
น่ะ
อ้าวซิมเบิ้ง รีวิวอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> เอาปินไปเบอร์ไอ้ป้า
บ่
นะกิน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 
เอา
บ่
นะ
อืม
เป็นไง
เดี๋ยวลูก
เป็นเลย
อร่อย
อร่อยอ่ะบ่อร่อยให้หลานชิมกับบ่ชิมซ้ำหนีเลยพูน
บอกไปใส่ <laughs> นี่ป้าแล้ว
ขึ้นรถไปเลย บ่ให้กินตำ
<laughs> ขึ้นรถไปนั่งผู้บ่าวเลย
บ่ให้กินตำส้มผัดหนีปะเลยเอ้ยเป็นอันนี้ไป
เฮ้ยโจ้ว่ะควันค่ะ
มาจะมาชิมเบิ่งเนาะทุกคน ชิมจนอิ่มหมดละ บ่ยะบ่ยะ กับบ่ได้เข้มปานใดกับรสชาติก็แซ่บอยู่เนาะใส่ได้ <coughs> มื้อนี้ก็สีมืดๆเนาะทุกคนท้องฟ้า คือฝนสิตก แต่ว่าน่าจะตอนแรงๆแหละคิดว่าฝนอาจเมื่อกี้เขาก็คือเยิงเวิร์ดเลยเนาะทุกคน อ้าววันนี้เขาจะเปลี่ยนมุมมานั่งกินมาเนี่ย เผ็ด <laughs> หน้าหมอกหน้ามันมาเลย
<laughs>
จะเบิ่งเลิกกินยาวลง
อืม <laughs> ยาวลง
แซ่บ
โอ้ลงได้ขาย
<laughs> โอ้แซ่บเลย ไอ้ปอมของเรากันนะ <laughs> บอกให้หลานชิมน้ำกา บ่ชิมซ้ำหนีเลย
กินมัน กินมันเบิดเลย
ผมยำมันหนัก นี่ทุกคน มะเกลี้ยงกับบ่ส้มหวาน
อืม
เขานึกว่าส้มนะ
ก็ชื่อพอเป็นกันหลาน
ถ้าอึ เห็นปลานั้นขายก็คือว่า มะเกี้ยงส้มอยู่ได้วะ
บ่
มาผัดปาดออกมาผัดบ่ส้ม แซ่บดี
<laughs> จะกินในปากเลย อืม
นี่ทุกคน
คิ้วอย่างคิ้วหัวเทียนบ่
แล้ว
ให้เราก็มาละง่วนมาไหน
แซ่บหลาย <laughs> โคตรแซ่บเลยนะ
บะมันน่าจังเอานะ หายเบิ่ง
คลิปนี้ก็คือเราก็ได้ ตำส้มเนาะ แล้วก็ต่อมาจากคลิปนั้นนะคลิปที่เราไปตลาดก็เลยมาตำส้มให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วเราก็ชิมไปแล้วก็คือ เขาเอื้อเขาว่าอยากเค็มๆหน่อยหนึ่งนะ <laughs> แต่ว่า กินกับมะเกียงก็คือแบบมันตัดความเค็มไปเพราะว่าในมะเกียงมันมีน้ำเลยทุกคน
เออ
มันก็เลยว่ะ ก็
ดูกระตื้นแล
บ่เค็มปานใด้
ว
ก็คือแซ่บ ก็รู้สึกเผ็ดนะ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้จ้ามื้อนี้ก็เฮาก็ได้ถ่าย ให้ทุกคนได้เบิ่งว่าเฮาได้ตำมะเกียงให้เบิ่งก็คือเผ็ดเผ็ดนะทุกคน <laughs> คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปัดคนนี้จ้าพบกันในคลิปต่อไปเนาะว่าเฮาจะไปใส่ก็อย่าลืมติดตามรับชมเส้นทางการเดินทางของเฮานะทุกคน
โทรมา
คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปบ๊ายบายเอ้าเมื่อละ
เมื่อกับ
<laughs> บ๊ายบาย